สวัสดีครับ น้องๆหนูๆวันนี้เราจะมาฝึกฆ้องวงใหญ่กันนี่ไงฆ้องวงใหญ่มีทั้งหมด16ลูกเอานักเรียนนับหน่อย16ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นับต่อ13
14 15 16 17
เอา นับใหม่
เลข
1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 4 15 16 16ลูก16ลูกนะ อันดับแรกก็ต้อง ฝึกการนั่งการจับไม้ก่อนนะ จับไม้ยังไงอะจับไม้อย่างนี้เอาลูกศิษย์จับไปด้วยลูกศิษย์อันนี้ลูกศิษย์คนแรกนะ อ้าว หนูแบมือแบมืออย่างนี้แบมือแบมือนะมือมันจะมีร่องอยู่มีช่องอยู่อย่างเงี้ย เอาไม้วางลงไป เอาไม้วางลงไปตรงช่องร่องนี้ แล้วก็กำแบบนี้แล้วออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เหลือไว้ตรงนี้นิดนึงเนี่ยเอามือลองไปวางดูอย่างนี้แล้วข้างล่าง1 2 3นิ้วกำให้สนิทนิ้วโป้งทาบข้างๆตรงนี้นิ้วชี้อยู่ข้างบนแล้วคว่ำมือ แล้วก็สองข้างเหมือนกันเอาหนูจับ หนูจับ <laughs> หนูจับแล้วหนูลองวางบนฆ้องทีนี้วางบนฆ้อง หนูวางบนฆ้องนะวางบนฆ้อง อันนี้เรายังตีไม่เป็นอันนี้ยังตีไม่เป็นนะอันนี้ยังตีไม่เป็นยังไม่เคยเรียน ทีนี้ พอจับไม้ละไม้จับไม้ได้ละ ท่านั่ง นั่งแบบนี้ก็ได้นั่งพับเพียบแบบนี้ก็ได้ นั่งพับเพียบแบบนี้ก็ได้ อันนี้นั่งขัดสมาธินะนั่งขัดสมาธิขัดสมาธิแล้วถ้าพับเพียบนั่งพับเพียบนั่งไงลูกพับเพียบแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ นะ แล้วแต่ นะครับ ทีนี้จับไม้ได้แล้ว1จับไม้2วิธีการนั่ง นั่งหลังตรงนั่งหลังตรงนะครับหลังตรง ตรงอย่านั่งหลังงอสมมตินั่งหลังงอดินั่งหลังงออย่างนี้ไม่ได้ต้องนั่งหลังตรงหลังตรงแบบนี้ หนึ่งอะไรนะ วิธีการหนึ่งคือจั
หนึ่งวิธีการจับไม้
บไม้แล้วสอง
สองวิธีการนั่งตัวตรง
นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งขัดสมาธิอะไรก็ได้ นะต่อไป เรามาเริ่มตีฆ้องกันเลยอันดับแรกเรามา ไล่คู่แปด นะคู่แปดก็คือคู่เสียง สมมุติโดเรมีฟาซอนลาทีโดก็โดโดกับโด โดโดอันนี้เขาเรียกว่าภาษาไทยศัพท์สังคีตเขาเรียกว่าคู่แปดนะครับ ทีนี้ฆ้องเนี่ย ลูกยอดเลยเขาเรียกลูกยอดลูกยอดเนี่ยลูกแรกมันเป็นเสียงมีเอาขอฟังเสียงมีหน่อย มี ทีนี้นับลงมามีอีก8ลูก1 2 3 4 5 6 7 8เอาแค่8คู่8มือขวาอยู่ทางโน้นมือขวาอยู่ทางโน้น มือซ้ายอยู่ตรงนี้ ตีพร้อมกัน1เขาเรียกว่าตีคู่8ตีพร้อมกัน1 2 3ตีเสียงเดียวก่อน <laughs> เดียวก่อน <laughs> เอา1อย่าเพิ่งเก่งดิเพิ่งหัดใหม่ๆอย่าเพิ่งเก่ง เอา ขอเสียงมีหน่อยเร็ว1 2 3เอาอย่างนี้ผิดมือต้องคว่ำมือด้วยเนี่ยคว่ำมือตลอดกำให้แน่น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 กำเอา เดี๋ยวครูจะบอกว่า1เดี๋ยวพี่แล้วกัน พี่จะบอกว่า1 2 3แล้วไล่อย่างนี้คู่8ไล่ลงไปเรื่อยๆอันนี้เสียงมีนะมีแล้วก็เรโดทีลาเอาไล่เสียงต่อไปเราจะไล่คู่8นะ1 2 3มี1 2 3มี1 2 3เร1 2 3โด1 2 3ที1 2 3ปั๊บคว่ำมือ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ทีนี้พอหมดลูกแล้วเนี่ย ไล่กลับขึ้นมาอีกหมดที่เรแล้วขึ้นเลยไม่ต้องซ้ำลูกเดิม สมมุติว่าเร1 2 3เอ้าเรก่อนเดี๋ยวสมมุติหมดก่อน1 2 3ขึ้นมา อ้าวต้องคว่ำมือสิหนู1 2 3ตีพร้อมกันตีพร้อมกันซ้ายขวาพร้อมกัน ซ้ายขวาพร้อมกัน ซ้ายขวาพร้อมกันไป ไป โอเค ทีนี้ สำหรับวันนี้ก็เราก็ได้ละ1แบบ1อย่างในการฝึกฆ้องนั่นก็คือไล่คู่8นะตีแบบเมื่อกี้วนไปวนมาตีเป็น10 10เที่ยว100เที่ยว20เที่ยวตีให้คล่องให้มือซ้ายกับมือขวา ไปพร้อมกันพร้อมกันอันนี้คือทักษะข้อที่1นะครับและพบกันใหม่กับพวกเราในคลิปหน้าในทักษะขั้นต่อไปในการตีฆ้องนะครับผมสวัสดีครับ